สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน กูลงคลิปยังวะ โอเค วันนี้ผมจะมาเล่นเกม เกมยิงศพ เกมเนาะ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผมจะได้มี วิดีโอเยอะๆเยอะๆเยอะๆเลยอ่ะ เยอะเลย <laughs> เกมยังวะ ไปยิงซอมบี้เกม ผมยังยังไม่ได้เล่นเลย ด่านนี้เลย คือหุ่นยนต์กระจอก ใช่ไหม ไป ปีสอนเล่นเกม เก นี่คือ ผมเคยเล่นมาก่อน เล่นมา สักครั้งแหละ เล่นบ่อยมากๆ นี่ครับ ไม่เป็นไร อ่ะ จะมีเงินจะเตะครับ อุ้ยซอมบี้ตัวแรก ดูคนจะไหมเออผ่านตรงนี้ไม่พีเค <coughs> อะไร ยังวะเนี่ย เกย์วะ เกมเกย์ ผมเที่ยว ฉากแรกมีห้องลับแน่เลย ผมเชื่อมีห้องลับแน่เลยตรงนั้น เดี๋ยวลืมเก็บเงิน โอ้ปฏิโทษลืมเก็บเงินได้ไงวะ จะเล่นช้านิดหนึ่งนะครับ ผมผมผมเห็นว่ามี สิ่งที่เรียกว่าท่อ มันต้องมีห้องลับอย่างแน่นอน <coughs> อืม ขอออกช้าแล้วกูจะเริ่มออก เอามานี่ มีภาพนี้ ไปด้านหลัง มีของ ซึ่ง มันเป็น กัดแม่ง อุ้ย มีเตียงของเขา น่าจะมีเยอะแยะเลย คิดมัด นี่ ขอให้มีลูกเล่นหน่อยเถอะ ทำไมมันต้องเข้า ก็เป็นไป มาสำรวจเหรอ ไม่ โอ้ แกะกูขันเลย ตูม มันกระจอกเกินไป ที่จะเป็น ไม่นานเราจะเจอป้อมป้อมปืน ก็มีคนตายไปแล้วด้วย นั่นคือสมปอง สมปองเขาตายเพราะกินแมว สมปองตายเพราะกินแมว อืมได้ยิน วันนี้เราจะโดนมีดจีบตายหรือเปล่าไม่รู้ครับ นั่น เอ๊ะเดี๋ยว ด้านบนมันต้องมีอะไรอย่างแน่นอน ซึ่งมีจริงๆด้วย เป็นของลับนะครับเนี่ย มีพวดแสลง นี่ได้มาต่อสู้แล้ว ได้มาต่อสู้แล้วเอยำหิน <coughs> นั่นคือครูบาของเอนจิเนียร์ เอาไว้ฟันคอตายเลย ผมจะสู้ด้วยโอ้ยยาไปหินฉะนั้น ชาเลนจ์ ฟัน ฟัน แล้ววันนี้เราก็จะเล่นเกมแบบ ผมคิดว่ามันเกมนี้มันนานเนี่ยแล้วนี่มีโหมดอะไรนี่ เพราะฉะนั้นจะทำเป็นแบบคลิปทีละแยกทีละแยก หนึ่งคลิปในสองสองด่านเนี่ยครับ นี่กูเดินเป็นผมอะ นี่เจอศัตรูด้วย ตัวดักเดินมาแล้วก็ยิง ไม่โดนอีกโอ้ยปฏิโท ยิงบอเข้าเลยนี่มาดิ เออ ดักตีดักตี กูคือวัยรุ่นไฟเอ็ม แล้วมันมีของกูเลยไป ฟันมาดิ เสียวอ่ะ ไปดีกว่า ยิ่งอยู่คิดว่าจะติดเชื้อมินเนี่ยน อ้าวตายเลย ไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวเราก็จะได้เจอศัตรูใหม่นั่นก็คือตัวระเบิด ได้ ทำพลิกแผน มันทำให้คุณเห็นตายเลย ระเบิดเถิดเทิง อุ้ม ระเบิดเถิดเทิงตูมนั่นไง ต้องรับจริงๆด้วย แล้วด้านหลังจะมีศัตรูมาแบบ ที่ข้างในไม่กระสุนลูกซองแต่ไม่มีลูกซองให้ฉัน มันหมายความว่าไง มากูมึงอ่ะมึงอะขี้โม้ มา มา นี่มึงแพ้คนกูใช่ไหม ตายซะ ด้วย จังหวะ ลูกซอง ห้าร้อยเรามี เออดีว่ะ เดี๋ยวดีไหม ดูโฆษณา อืมดูโฆษณาดีกว่า เดี๋ยวจะตัดตรงที่ดูโฆษณาไปแล้วกันนะ ใครจะเล่นตรงนี้กี จะตัดดูโฆษณาเดี๋ยวตัดตรงที่ดูโฆษณา สวัสดีครับ มา ซื้อกัน รู้สึกเราก็จะมีอยู่แล้วแต่เราก็ซื้อเผื่อไปกัน จะทิ้งอะไรดี ทิ้งอะไรดีต้องว่า อ๋อนี่แหละ <laughs> ขอโทษนะปืน มันก็ลงไป ไม่ได้ตาย แต่แต่เราต้องทำเวลาเพราะเราลืมกดอีกแล้ว เว้ย let's go เดี๋ยว แล้วมันเปิดตรงไหนวะ โอ้โอ้ยเนาะ โง่จริงเลย คือแบบแน่ จะมาละ ยิงจนหมดแม็กครับยิงจนหมดแม็ก นี่ครับกูใหม่ลุก ใครที่อยู่ในระยะมันมันจะระเบิดกลายเป็นโกโก้คัน ซึ่งผมไม่อยากเป็นโกโก้คัน ซึ่งไอ้ที่นี่ต้องตาย มันสะสมเป็นจักรวาล มันขาดพลังของครอบครัวไป ฮ่าฮีฮ่า มาถึงว่า ปุ๊บ ดักวิ่ง วิธีคอมแบท ดักยิง วิธีคอมแบท วิธีคอมแบท มันจะ ตรงนั้นมีเสียงใครเป็นใหญ่ ดูเอง มีซอมบี้ นิ่งมันไม่มีอะไรเลย ไปกันดีกว่า ไปที่ที่ดับๆเพราะพิมพ์ผีหรอกเว้าจะจบแล้วเหรอจบ chapter แล้ว จะมีแค่นี้แล้วทุกคน ขอคนที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามกดให้ด้วยนะครับ